กำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการ สมาชิกอบตพนักงาน
ไม่อยากให้ออกแค่วันนี้วันเดียว นะอยากให้พวกเราได้ออกให้เป็นกิจวัตรประจำ
นะคะยกขึ้นมาเลยนะคะ
ผู้ถือก็อยู่ทุกท่าน น้องตามหมู่ที่สองนะครับ
ไปแล้วก็รอกันก่อนนะคะ ถึงเส้นชัยแล้วก็รอกันก่อน
มาเสร็จถึงจะเป็นการ ปล่อยปลาแล้วก็ มอบเหรียญต่อนะคะพอดีท่านติดภารกิจนะคะก็เลยขออนุญาตตัดจัดขึ้นครั้งที่สามนะคะของร่อง
ร่องซำนะครับบ้านโพหมู่ที่สองนะครับตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไป
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหญ้าแฝกนะครับเจ้าที่ของเราก็เตรียม
ขยะในมือท่านที่เก็บลงถังขยะที่เราเตรียมไว้ให้นะคะเราจะไม่ทิ้ง
คืนสู่ธรรมชาตินะคะ
นะครับ
คลองร่องซำของเรา
ของลองซำก็จะลงสู่ห้วยแฮดนะครับ
ลงสู่ ห้วยแห่ใช่ค่ะ
ซึ่ง
เชิญเลยค่ะท่านสมาชิกได้หรือยังคะ ร่วมกันปล่อยปลา
ถึงระดับร้อยนะครับ ถ่ายภาพให้น้องด้วยเด้อ ช่างภาพเตรียม น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับ
อ้อมมาทางนี้เลยนะคะ ลงไปได้
ไปเลยนะครับ
อ่า ท่านคือผู้แข็งแกร่งนะคะ
แข็งแกร่งที่สุด
หนึ่ง